สำหรับมิเตอร์ตัวนี้ อยากจะบอกว่า มันสามารถที่จะวัดกระแสนะครับ ได้ทั้งไฟฟ้ากระแสตรง แล้วก็ไฟฟ้ากระแสสลับ โดยที่ไม่ต้องมาตัดสายไฟนะครับ กระแสที่ไหลผ่านตรงนี้เพียงแต่บีบ clamp on ให้กว้างขึ้นแล้วก็คล้องสายไฟเลย ก็จะทำให้วัดกระแสไฟได้ ก็แนะนำใช้ตัวนี้นะครับ ถ้าจะวัดกระแสไฟฟ้า แล้วมันก็ยังวัดได้หลายอย่างด้วย ก็คือนะฮะวัดกระแสเป็นไมโคร เป็นโวลต์แล้วก็โวลต์ AC DC ทดสอบสายขาดวัดอุณหภูมิ และที่น่าสนใจก็คือตัวนี้วัดกระแสได้ทั้ง AC DC นะครับ โอ้ได้ถึง1,000 แอมป์นะ รุ่นไหนก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้ก็ได้ แต่อยากให้ใช้รุ่นที่เป็น clamp on ครับ